นะครับฝากไปถึง น้องๆนะครับที่ เพิ่งเข้ามาขี่รถวิบาก แล้วมีโอกาสได้เข้าไปอยู่ในกลุ่มไหนกลุ่มหนึ่ง แล้วเขาว่าให้เราว่า ต้องขี่รถอย่างนั้นอย่างนี้ซึ่งเราไม่ได้มีทุนพอสำหรับผมนะครับ ไม่จำเป็นครับ ไม่จำเป็น ถ้าท่านมีใจอยากจะขี่ป่า นะครับถ้าท่านมีใจอยากจะขี่ป่าอยากขี่เที่ยวรถอะไรก็ขี่ได้พี่ รถอะไรก็ขี่ได้คนเราทุนมันไม่เท่ากันครับ คนเราทุนไม่เท่ากันพี่สมัยก่อนผมก็ขี่อะไร ถ้าตามผมนะสมัยก่อนผมขี่อะไรผมขี่ดีมตุดเป็ด ขี่ดีมตุดเป็ดเสร็จแล้วผมก็มาขี่ไทเกอร์ขี่ไทเกอร์เสร็จแล้วผม
ไลน์หามาครับ
จากไทเกอร์เสร็จแล้วผมก็มาขี่อะไรโซนิกรถเอ็มมันจากโซนิกเสร็จแล้วผมก็มาขี่ดิปเปอร์มันค่อยๆขึ้นมาพี่ มันค่อยๆขึ้นมาฉะนั้นนะครับผม ถ้าเกิดเขาบอกว่า ต้องขี่รถอย่างนั้นอย่างนี้ต้องขี่เหมือนพี่
ปิดไว้
อย่าไปฟังใครครับอย่าไปฟังใคร นะครับถ้ามีใจไปได้หมด ผมเป็นคนหนึ่งที่ทำคลิปให้น้องๆได้ดูว่าการที่ท่านจะไปขี่ป่าไม่จำเป็นต้องมีรถราคาหลักแสนก็ได้
ดูหนังอยู่
ท่านเห็นไหมหลายๆ ครั้งที่ชุดของพวกผมอ่ะเอารถเนี่ยบ้านละหำไปกันอ่ะถามว่าต้อมกับชะดำเอารถอะไรไปท่านเห็นใช่ไหม
จัง ไปจะเอาอย่างก่อน
เนินชันๆเขาเอาเคียวเอ็กขี่ขึ้น ต้อมกับชะดำเอาอะไรขี่ขึ้นครับ เวฟ 125ขี่มาแล้วพี่ขี่ขึ้นได้ด้วย เขาถึงเราถึง
ขอเจอหน้านะก็ได้
นะครับเขาถึงเราถึงครับ เมื่อวานไปขี่เนินชันๆเขาเอาเคียวเอ็กไปถามว่าต้อมกับชะดำเอาอะไรไปนี่ครับ เมื่อวานผมเอาแดดไปครับ ถามว่าผมไปถึงไหมถึง เหมือนกันถึงเหมือนกัน
แล้วไปอยากเจอ
ไม่จำเป็นต้องมีรถราคาเป็นแสนไม่จำเป็นไว้ถ้ามีโอกาส ถ้าโอกาสมันเป็นของเราเดี๋ยวมันมีเองครับ ฉะนั้นณวันนี้น้องมีรถอะไรอยู่ในมือขี่คันนั้นครับขี่คันนั้น นะครับน้องๆฟังพี่ไว้นะครับ
โคตรฮอนเลย
น้องๆฟังพี่ไว้นะครับ น้องมีรถ อะไรอยู่ในมือ ให้ขี่คันนั้นขี่ให้สุดขี่ให้เก่ง
รถมาทิศ
นะครับ ขี่รถคันนั้นที่มันมีอยู่ในมือเราอ่ะน้องขี่ให้สุดขี่ให้เก่ง ที่สำคัญให้ขี่เกียร์สูง
แล้วก็ได้เจอ
พี่ฝากไว้นะครับพี่ฝากสลับน้องๆ พี่ฝากสลับน้องๆนะครับ ถ้าน้องมีรถอยู่คิดว่ารถน้อง ทำมาแล้วหรือทำมาไม่พอลองดูสไตล์การขี่ของตัวเอง ท่านทำรถมาแรงมากมายท่านใช้เกียร์อะไร ถ้าท่านคิดว่าท่านทำรถมาหมดไป 4-5-6 หมื่นแล้วท่านใช้เกียร์ต่ำ มันไม่ได้แตกต่างจากรถธรรมดาใช้เกียร์หนึ่งเลยครับท่านเอารถธรรมดาใส่สเตอร์ใหญ่ก็ได้ เพราะว่าอะไรสุดท้ายท่านก็ใช้เกียร์หนึ่งเหมือนกันถูกต้องไหมครับ เท่านั้นครับ รถที่เขาทำมาเขาดูอะไรเขาดูที่กำลังบิดที่เกียร์สูง เพราะเวลาเขาแซงกันเขาแซงกันที่เกียร์ไหน เวลาเขาแซงกันเขาแซงกันที่เกียร์3กับเกียร์4ถูกต้องไหมครับ ฉะนั้นถ้าคุณทำรถมานะครับทำมาทำโช้คอัพมาอย่างดีเลยคุณขี่เกียร์1เกียร์2มันยังไม่ใช่นะครับ ฉะนั้นน้องไม่ต้องไปอายใครนะครับ ไม่ต้องไปอายใครผมต้อมกระชายดำขี่รถมาก็เยอะ นะครับ พี่ดูรถผมนี่ <laughs> เป็นยังไงครับ <laughs> นี่เห็นไหม หลายๆทริปครับหลายๆทริป หลายๆทริปเนี่ยบางทีนะเอาสมมตินะอันนี้คือ ผมจะคุย ไม่ดราม่านะพี่น้องเอาตามผมนะผมจะคุยในฐานะที่น้องๆยังไม่มีเงินพอ การที่จะใส่กองใหญ่นู่นนั่นนี่ซื้อกอง 4-5 พันมาใส่นู่นนั่นนี่มา พี่ดูรถคันนี้ครับไม่มีหาสักอย่างมันก็ไปได้ใช่ไหม ดูเส้นทางที่ผมไปนี่ เนี่ยดูซ้อมกันถามว่าไปได้ไหมไปได้ครับ ถามว่าไปได้ไหมไปได้สนุกไหมสนุกครับ แต่คำว่าสนุกของเรามันก็มีขีดจำกัด ถูกต้องไหมครับ ยอดเนินอะปลายนิ้วผมอะ เนี่ยครับยอดเนินปลายนิ้วผมนี่พี่ไหลขึ้นมาสุดยอดดอยครับ เลาะสันดอยไป จนไปสุดด้านนู่นครับคันนี้ไปมาแล้วครับ <laughs> เชื่อชัยสุคำ เป็นไง เอาให้ดูเอาให้ดู นะครับ เนาะฝากไปถึงน้องๆนะครับ ก็เมื่อกี้ซ้อมกันแล้วนะครับเนาะฝากไปถึงน้องๆนะครับน้องๆที่กดติดตาม น้องๆทุกคนที่กดติดตามดูพี่ นะครับน้องๆทุกๆคนที่กดติดตามดูพี่ไอ้น้องฟังพี่ไว้ นะครับไม่ต้องคนเหนือบอกว่าบ่ต้องไปข่อยไข ไม่ต้องไปอิจฉาใครไม่ต้องไปน้อยใจตัวเอง นะครับไม่ต้องอายุน้องยังเท่านี้อยู่เองเชื่อพี่วันข้างหน้ารถที่เองเล็งไว้เองได้ขี่ เองฟังพี่ไว้นะครับไอ้น้องทุกๆคนเลยครับ ไม่ต้องไปน้อยใจตัวเองสมัยกว่าที่พี่จะมาขี่รถ อะไรเนี่ยกว่าที่พี่จะมีรถ KLX อะไรพี่ขี่นะ ก่อนหน้านั้นน่ะพี่ก็ผ่านจุดน้องมาก่อน พี่ไม่มีแม้แต่รถไปนั่งดูเขาขี่ไปยืมเขาขี่ก็ยืมมาแล้วนะครับ ฉะนั้นหน้าวันนี้เรามีรถขี่ขอให้เรามีความสุขกับรถที่เรามีโอเคไหมครับมันจะขี่บ้างมันจะพังบ้างมันจะซ่อมบ้าง ตามมันไปครับ ทำไมสีทพงษ์มึงคันเหรอมึงจะมาวะเนี่ยฮะ จะเอาซะหน่อยไหมเนี่ยฮะ เนี่ยเอาไหมมึงขี่เอา พี่ขอไอ้สัก5 รอบเลยเอาเนี่ยบ่อดินนะครับน้ำล้วนๆครับ เอามาพี่ขออีกสัก5 รอบเลย <laughs> นะครับเนาะก็ผมก็มาไลฟ์สดตามภาษาผมนะครับ คนที่รักผมก็ดูผมไปคนที่เกลียดขี้หน้าผมก็ไม่ต้องมากดติดตามดูผม ผมก็จะพูดตามสไตล์ของผม นะครับต้อมกระชายดำไม่ได้เริ่ม มาจาก10ครับ ต้อมกระชายดำเริ่มมาจากศูนย์ไม่มีครับ ผมเริ่มขี่รถวิบากเป็นจริงเป็นจังอ่ะ ผมมีดีเทเกอร์ขี่คันแรก นะครับ ผมเอารถไปเข้าไฟแนนซ์ผมพูดไม่อายปากเลย วันหนึ่งมันจะมีครับน้องวันหนึ่งมันจะมีถ้าเองคิดว่าเองจะมีแล้วเองจะมีครับ เองฟังพี่ไว้ครับวันหนึ่งเองจะมีถ้าเองคิดว่าเองจะมีนะเองต้องมีครับเองจะมี แต่วันนี้ถ้าในเมื่อ เรายังไม่สามารถมีเหมือนกับเขาได้140 L 140 G นู่นนั่นนี่หรือ อยากได้รถที่พี่ต้อมทำการ modify คัน 7-8 หมื่นเองเชื่อพี่ถ้าเองตามพี่อยู่นะ ถ้าพี่ยังทำรถอยู่นะครับเองตามพี่ไว้นะ วันข้างหน้าถ้าเองมีเงินเองจะคิดถึงพี่ เพราะหลายๆคนที่เขาขอให้พี่ทำรถให้ นะครับเพราะหลายๆคนที่เขาขอให้พี่ทำรถให้เขาล้วนแต่ผ่านช่วงเวลาของเองมาหมด พี่จะเอาความรู้ทั้งหมดทำรถให้เองวันนั้นเองไม่ต้องกลัวแต่วันนี้มีรถอะไรขี่ไปครับไม่ต้องไปอายใคร นะครับไม่ต้องไปอายใครครับ มันไม่มีคือว่าถ้ากลุ่มที่เองฟังพี่นะ ถ้ากลุ่มของเองอะที่เองไปเที่ยวด้วยอะเองขี่ไปนะเขาไม่ช่วยเองเขาว่าเอ้ยรถเองไม่ดีอย่างนั้นอย่างนี้พี่บอกไปเลยนะเองไปกับทริปนั้นแค่ครั้งเดียวพอ พอครับเองไม่ต้องไปกับเขาแล้ว นะครับไม่ต้องไปแล้ว วัดใจครับ นะครับ การขี่ป่ามันคือการหาความสนุกให้กับตัวเองใช่ไหมครับแต่ด้วยที่ว่าทุนคนเรามันไม่เท่ากัน แต่การที่เราไปเที่ยวป่าเรามีก๊กมีกวนเห็นไหม เนี่ยมันมีก๊กมีกวนครับเวลามันขี่มันเที่ยวกันมันช่วยกันผมถามหน่อยขี่ในป่าเนี่ยยศนายพลเนี่ย ผมไม่อยากจะอะไรมากมายคนที่ไปเที่ยวกับผมนะครับเป็นถึงระดับผู้พันนะครับ คนที่ไปเที่ยวกับผมนะครับ คนที่ไปออกทริปกับผมเนี่ยระดับผู้พันเลยนะ ผู้พันครับมีช่อชัยพฤกษ์ด้วยแต่ถามว่าในป่ามันมียศไหมไม่มีครับ ในป่าไม่มียศไม่มีศักดิ์ครับในป่ามีแต่พี่กับน้องมีสองอย่าง ในป่านะครับไปขี่รถด้วยกันนะครับไปขี่รถด้วยกันนะครับเองจะขี่รถคันเป็นแสนเป็นล้านนะครับเองจะขี่ KTM เองจะขี่ฮัสวาน่าเองจะขี่ชิบหายไปป่วงที่มันราคาแพงๆ เองจะมียศขนาดไหน นะครับเองจะมียศขนาดไหนเองอยู่ในป่า ไม่มียศถาบรรดาศักดิ์ครับเพราะเข้ามาในป่ามีแต่พี่กับน้องเท่านั้นครับ มีแค่นั้นครับผมกูถามหน่อยถ้าเกิดสมมติเองช่อชัยพฤกษ์อ่ะเองเป็นขนาดผู้พันอ่ะรถเองติดลมอ่ะรถราคาเป็น 300,000 KTM อ่ะไม่มีใครช่วยเองอ่ะถามว่าเองขี่สนุกไหมเองก็ขี่ไม่สนุก ไม่สนุกฉะนั้นณวันนั้นราคารถคันเป็นแสนก็ไม่ได้ต่างจากรถราคา หลักพันเลยครับ ถูกต้องไหมครับผม แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าวันนั้นเราไปด้วยกัน เราขี่ไปด้วยกันสนุกครับ สนุก เราจะขี่ไปเงี้ยสนุกพี่ออกป่ามาขี่สนุก นี่คือสไตล์ของผมนะครับเนาะไม่ได้มีสาระหรอกครับ นั่งคุยให้น้องฟังพี่น้องเอ้ยที่มาดูผมเนี่ยเพราะผมซ้อมรถกันอยู่นะครับ ฝากไว้หนึ่งครั้งนะครับ น้องๆที่กดติดตามดูพี่นะครับ น้องๆที่กดติดตามดูพี่นะครับ น้องตามพี่มาคนที่เป็น FC ผมติดตามผมมาตั้งแต่แรกจะรู้ครับ ผมเริ่มขี่รถมา ผมขี่รถมาตั้งแต่ปี 44 นะครับ ผมขี่รถเอนดูโรป่าเนี่ย ผมเริ่มขี่มาตั้งแต่ปี 44 ผมถามหน่อยปี 2544 น้องๆทำอะไรอยู่ครับ ปี 2544 พวกน้องๆทำอะไรอยู่ครับ ปี 2544 ต้อมกระชายดำอยู่ในป่าแล้วครับ อยู่ในป่าแล้วครับผม ปี 2544 ฉะนั้นถามว่าปี 2544 สมัยนั้นมันมีอะไรให้ไหม <laughs> ไม่มีหรอกครับ รถดีมโนวาใช่ไหมสมัยนั้นมีแค่นั้นแหละครับ ผมก็ขี่กันมาตลอดพี่อย่าไปซีเรียสครับนะครับ ขี่รถให้สนุกนะครับน้องฟีฟ่าสวัสดี FC ครับซ้อมรถกันนะครับ ก็ผมยังไม่เกิดเลยครับ ปี44เหรอเฮ้ยเอ็งอย่าว่าไปดิปี44พวกเอ็งยังไม่เกิดเหรอชิบหายละงั้นพี่ก็แก่ชิบหายดิ <laughs> วันนี้คนดูเยอะเป็นพิเศษผมโพสไม่มีสาระพี่คนดูเยอะถามหน่อยเอาคนเนี้ยที่นั่งดูด้วยกันเนี่ย2544ตอนนั้นแต่ละคนทำอะไรอยู่ผมเกิด49โอ้ชิบหาย44 45 46 47 48 49ชิบหายมึงเรียกพี่ลุงอะดิดีดลูกแก้วครับเหรอเฮ้ยจริงๆเหรอปี44นี่เองยังดีดลูกแก้วอยู่เหรอชิบหายละกูผมเกิดปี22ผมเกิดปี22นะครับรถเครื่องคันแรกที่ผมเริ่มขี่เอาเริ่มขี่นะผมเริ่มขี่ปี40ปี40นะปี40ปี40เริ่มมาขี่รถวิบากก๊อกแก๊กๆนะครับประมาณปี43ถึงปี44 44นี่ผมซื้อไทเกอร์เลยไทเกอร์ CX 125สั่งมาจาก3ชายแดนภาคใต้ผมขี่ขึ้นม่อนหินไหลที่อะไรวะที่พร้าวผมไปสมัยนั้นยังไม่มีหนทางครับผมไปสมัยนั้นพี่ม่อนหินไหล <laughs> ปี44ผมขี่รถ <laughs> เองบอกเองยังไม่เกิดจิ้มหายละเฮ้ยทำไงพี่อย่างเงี้ยเฮ้ยแสดงว่าผมแข็งจริงเหรอปีนี้ปีเท่าไหร่ปีนี้ปี6เลย60 62ปีนี้ผม41นะ ผมเกิด45โหชิบหายละ ทำไมผมแก่จังเลยอะ ฮะทำไมผมแก่จังเลยวะ <laughs> ผมแก่กว่าพวกเราเกือบ30 ปีเลยเหรอ
จริงอ่ะก็เติงหาจริงๆก็
42 63 6 2563โอ้โห แสดงว่าน้องๆที่ติดตามดูผมนี่แม่งอายุห่างกว่าผม30 ปีเหรอ
เรียกผู้คุยไงงานมาได้
เฮ้ย ผมเรียนอยู่ม.2 อยู่ครับขี่โนวาของแม่เอ้ยถ้าอย่างนั้นเรียกผมนี่พอนะ ถ้าอย่างนั้นเรียกผมน้าพอนะครับอย่าเรียกลุงนะ <laughs> นะเรียก <laughs> ไม่แก่ งั้นเรียกผมน้าพออย่าเรียกลุงขอร้องเถอะ เพราะผมดูจากคุณคอมเมนต์แต่ละคนนี่ผมนี่ดูแก่มากเลยครับ <laughs> ผมไม่ได้แก่มากเลย ปี44พวกเองยังไม่เกิด ชิบหายละ ผมเป็นทหารปี44ผมเป็นทหารปี44นะครับ <laughs> ผมเป็นทหารปี44พี่ แต่ปี40นะเริ่มขี่วิบากแล้ว นะครับเริ่มขี่วิบากมานานแล้วพี่40 40 50 60 40 50 60 23 ปี สวัสดีครับผมสวัสดี FC ครับผมขี่รถวิบากมา23 ปีฉะนั้นอย่ามาถามบางคนก็ถามว่าพี่ต้อมทำไมพี่ต้อมขี่แบบนี้โอ้โหพี่คิดดู23 ปีผมล้มมากี่ครั้ง <laughs> ผมล้มมากี่ครั้งพี่23 ปี หน้าแข้งผมก็หักครับ นะครับ <laughs> หน้าแข้งผมก็หัก ไม่ค่อยมีสาระนะครับ ก็เดี๋ยวมันเริ่มค่ำแล้วนะครับฝากไว้นะพี่น้องนะครับที่กดติดตามดูผมนะครับหรือว่า ใครที่กดติดตามผมเป็น FC ผมนะครับ เรียกพี่ก็ได้ใครเอากูขอเรียกพี่พอเอาน้าก็เต็มที่พอละนะครับกูขออย่าลุงเลย นะอย่าเรียกพี่ลุงนะ อย่าเรียกผมลุงกูขอน้าก็พอละ แก้สนามไหมครับ <laughs> ย้ำอีกหนึ่งครั้งนะครับน้องๆที่จะไปหาซื้อรถวิบากมานะครับ ถ้าเรายังมีอยู่ อยากขี่เข้าป่า น้องไม่ต้องไปอายใครนะครับ ไม่ต้องไปอายใคร คนที่ขี่เข้าป่าความสุขคือตัวเราคนอื่นไม่ได้มาสุขกับเรา นะครับ คนอื่นเขาไม่ได้มาสุขกับเราเขาซื้อรถคัน 8-9 แสนมาเราไปทุกข์รถกับเขาก็ไม่ได้เดือดร้อนกับเขาเพราะมันเป็นรถของเขาถูกต้องไหมครับเราจะขี่รถเทน่าเราจะขี่รถโนวาเข้าป่าเขาก็ไม่ได้มาเดือดร้อนอะไรกับเรา เพราะมันไม่ใช่รถเราเพราะมันไม่ใช่รถเขาแต่ใครเป็นคนขี่เราเป็นคนขี่ความสุขอยู่ที่ใครความสุขอยู่ที่เราครับ นะครับเนาะ จะได้สบายใจติดตามผมไว้นะครับเนาะ สโลแกนผมรถไปได้ทุกที่ถ้าเรามีใจ แต่มันจะไปถึงไม่ถึงคือทีมงานนะครับการขี่รถในป่าคือทีมงานครับ นะครับการขี่รถในป่าคือทีมงานใครขี่ไวกว่าไปถึงทางแยกต้องจอดรอ ต้องมีหัวกลางท้าย นะครับต้องมีหัวกลางท้าย นะครับเวลาออกทริปนะครับต้องทำการบีบผมออกทริปผมไปทั่วประเทศผมออกไปขี่
ของมันพูดก่อนถ้าอยู่
นะครับผมออกไปขี่ ผมออกไปพี่เห็นอยู่เนาะปี44เป็นช่าง เป็นช่วงที่จากสายฟ้า โหด แหม ก็ดีใจนะครับเนาะดีใจที่เรากดติดตามกันไว้นะครับผมเมื่อกี้มี FC กดตามมาบอกพี่ต้อมเฟซพี่ต้อมหายไปไหนเฟซผมโดนแฮ็กพี่ <laughs> โดนแฮ็กมีคนรักเยอะครับแม่งกดสแปมจังเลย นะครับแต่ตอนนี้ไม่เป็นไรแล้วครับเนาะ มีเพจดีกว่าใครมีใจอยาก ติดตามผมก็ติดตามมานะครับเนาะ ย้ำอีกหนึ่งครั้งนะครับเนาะ มาให้ดูครับ อ่ะย้ำอีกหนึ่งครั้งนะครับก่อนที่เราจะลาจากกันวันนี้ มีรถ เฮ้ยใครมาวะ มีใครมาเปล่าวะ เอ้ยใครมาวะ <laughs> คันไหนคันนี้เหรอ แดดคันนี้ผมใช้ลูก55มิลครับพี่ ไม่ได้โมอะไรเลยนี่แดด55มิล แคมก็ไม่มีครับ <laughs> ไม่พึ่งแคม2ทีอะนะครับ ตีท่อสูตรใบหนึ่งท่อสูตรไม่ได้ตีเองครับไปสั่งซื้อจากช่างมา แล้วเอามาใส่รถตัวเองมัน ไม่แมท ผมก็เลยทำการผ่าท่อกันเองครับก็เลยได้ท่อแบบนี้มา <laughs> เนี่ยครับเดิมทีท่อมันมาโคตรใหญ่เลยพี่ แต่ว่ารอบมันมาช้าครับมันมาไม่ทันผมก็เลยทำการผ่าท่อเลยครับผ่าท่อ แล้วก็สร้างท่อขึ้นมาหนึ่งใบก็กลายเป็นแบบนี้แล้วครับ นะครับก็กลายเป็นแบบนี้ครับ ค่อยๆขี่ไปครับไม่ต้องรีบครับผมเราขี่ป่าไม่ได้ไปแข่งใครพี่ นะครับได้ที่หนึ่งก็ไม่ใช่ว่าได้เงินเป็นล้านพี่ นะครับ สำหรับผมการแข่งขันสำหรับผมนะครับผมไม่ได้เอาเป็นเอาตาย เขาถามว่าทำไมพี่ต้อมไม่ลงแข่ง ผมขี่ทุกวันเนี่ยมันก็น้องๆแข่งนะ เพียงแต่ว่า ถามว่าถ้าผมลงแข่งผมจะได้อะไรไหมผมไม่ได้อะไรหรอกเพราะว่าอะไรเด็กที่ฟิตกว่าผมมีเด็กที่เก่งกว่าผมมีเยอะแยะผมลงไปผมก็ไม่ทันกับเขาอ่ะ พี่ว่าไหมผมลงไปผมก็ไม่ได้ทันกับเขาหรอกครับฉะนั้นปล่อยให้ สายเลือดใหม่นะครับเขาขี่แข่งกันดีกว่านะครับผมก็จะเอาความสามารถที่ผมมีอยู่ทุกวันเนี่ย รับหน้าที่ในการขี่รถเวลาผมถ่ายคลิปวิดีโอผมจะเข้าไปถ่ายในเส้นทางที่นักแข่งถ่ายนะครับ เวลาผมเข้าไปถ่ายวิดีโอผมจะขี่เข้าไปในเส้นทางที่นักแข่งเขาขี่ ปลายยอดดอยสูงขนาดไหน ถ้าพี่น้องติดตามดูผมจะไปอยู่ยอดดอยรอครับ ก่อนที่นักแข่งจะออกตัว30นาทีต้อมกระชายดำเข้าป่าไปแล้วครับฉะนั้นมันก็น้องๆแข่งละผมอะ เผลอๆผมขี่เยอะกว่านักแข่งด้วยซ้ำไป นะครับ แต่ว่าเราก็ เราทำหน้าที่ของเราอะที่เราทำหน้าที่ของเราอะที่เราทำดีที่สุดอะ ดีกว่า อย่างน้อยกล้องผมหนึ่งตัว ผมขี่เข้าไปในป่า ผมมีคนเป็นหมื่นคนรอดูคลิป ถูกต้องไหมครับ ครับ เราทำแบบนี้ดีกว่าเนาะ นะครับ ทุกครั้งที่ผมทำการไลฟ์สด ถ้าผมทำการประกาศออกมาก่อนปุ๊บ พี่เชื่อเลยแล้วครับผม คลิปที่ผมทำการไลฟ์สดไม่เคยต่ำกว่าหมื่นครับ เคยทำขับแล้วขายไปตอนนี้เสียดายมากครับ ใช่ไหมมันอยู่ในสายเลือด มันอยู่ในสายเลือดครับ นะครับ มันอยู่ในสายเลือด คนมันเคยขี่พี่ยังไงมันก็ขี่ แต่เพียงแต่ว่าเวลาขี่เราให้เรามีสติครับ อย่าห้าวเกินไป นะครับ อย่าห้าวเกินไปครับ ตรงไหนที่มันสาดได้ก็สาด ตรงไหนที่เราคุมได้ก็คุม เพราะว่าอะไร เราไม่ได้กินเงินรางวัล เป็นอาชีพ นะครับ เข้าใจเนาะ เราไม่ได้กินเงินรางวัลเป็นอาชีพครับ เราไม่ได้ว่าเราได้รางวัลที่หนึ่งเราจะได้เงินเป็นล้าน อยู่เป็นปีไม่ใช่พี่ เงินรางวัลน่ะ สนามหนึ่งเท่าไหร่500 1,000 1,500มันก็แค่นั้นแหละครับพี่ ขี่ด้วยความสนุกสนานดีกว่า ใช่ไหมครับขี่ด้วยความสนุกสนานนะครับเนาะ เพราะผมก็ไม่ใช่นักแข่งอะ <laughs> อ่ะพี่น้องครับมันจะค่ำละ ก็ฝากไว้นะครับเนาะ ก่อนลาจากกันครับมันค่ำละ เดี๋ยวผมจะออกจากสนามนะครับเพราะซ้อมมาพอสมควรละ ย้ำเลยนะครับพี่น้องครับ มีรถเก่ารถใหม่ ไม่ต้องไปอายใครนะครับ มันคือรถของเราครับ มันคือรถของเรา ขี่รถของเราให้มีความสุขที่สุด ตั้งจุดหมายไม่ว่าวันข้างหน้าเราจะมีรถอะไร ถ้าวันข้างหน้าเองยังเชื่อฝีมือพี่ วันข้างหน้าเองพอมีทุนแล้ว แล้วเองอยากได้รถที่มันจบๆจากพี่ เองคิดถึงพี่ครับ แล้วพี่จะสร้างรถเอง จำไว้นะครับน้องๆ จำไว้ครับน้อง แต่หน้าวันนี้ถ้ายังไม่มี เองไม่ต้องไปอายใครครับ ขี่ของเราครับ ขี่ของเรา ผมก็ขี่ผมแบบนี้ นะครับเนาะ อ่ะโอเคครับข้ามละเดี๋ยวผมจะออกจากสนาม ไว้เจอกันครับคลิปต่อไป ลา FC ไปก่อน ครับ อยู่กับเอ็มมอเตอร์เมษาครับ ทีมงานของดอนชัยอินโดโลฝากไว้อีกก่อนจะลาจากกัน โช้คนะครับสำหรับใครที่มีรถ KLX อยู่ในมือแล้วนะครับ สวัสดีครับ FC ที่เพิ่งเข้ามานะครับเนาะเมื่อกี้เราสดไปเป็นชั่วโมงแล้วมั้งเนี่ย ฝากไว้นะครับ FC ผมใครที่ต้องการโช้คเอนดูโรแท้ ให้ติดต่อมาหาผมต้อมกระชายดำหรือเอ็มมอเตอร์แม่สาได้เลยนะครับ ใครที่ต้องการโช้คเอนดูโรแท้ๆนะครับ ที่จะเอามาใส่ รถของท่านนะครับ ให้ติดต่อมาหาผมโดยตรง เบอร์โทรอยู่หน้าเพจนะครับ หรือติดต่อเอ็มมอเตอร์แม่สาได้ นะครับ เดี๋ยวพวกผมจะยัดโช้คเอนดูโรใส่หน้ารถของท่านครับ ขี่ลูดๆเลยครับ โอเคนะครับเนาะเดี๋ยวโอกาสนี้ผมกับเอ็มต้องลาก่อน เพราะว่ามันค่ำแล้วครับ ไปเจอกันวันต่อไป สวัสดีครับ